สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแจ้ร้อยเมตรครับผม นี่จะมาตั้งศูนย์ ไปตั้งล้อ นี่รูนี่ที่ผมเคยบอกมีเฟืองนะ ตั้งล้อต้องหมุนนะตามหลักสองคนอันนี้ใช้คนเดียวโอ้ยไฟเนาะ ทำไมมันไม่เป็นใจเลย นี่นะเพื่อนๆนะเนี่ย โอ้แล้วงัดจะเห็นเหนือบางอีกมั้งเนี่ยงัดนี่นะงัดรูนี้เพื่อนๆเนี่ย หมุนล้อมันจะมีไอ้ตรงนี้อยู่เฟืองเนี่ยงัด เนี่ยนะ เนี่ยจะดังแก๊กเนี่ยค่อยๆค่อยๆหมุนล้อด้วย เนี่ย นะ เนี่ย หมุนล้อเลยนะนี่ ตั้งนี้แล้วเบรกมือก็จะตึงขึ้นมาอีกครับเบรกมือก็จะไม่หย่อนนี่นะ เพื่อนงัดไปเรื่อยค่อยๆหมุน ไม่ต้องรีบ นี่มันจะเป็นเฟือง งัดขึ้นนี่ นี่ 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 ครับ งัดขึ้นนะตั้งให้ตึงอ่ะ นี่เยอะ นี่ฝืดแล้วเริ่มฝืดแล้ว นี่ นี่ประมาณนี้ อีกอันนึงแหละ นี่ ลองหนึ่งพอประมาณนี้ฝืด เดี๋ยวเบรกหน่อยมันวิ่งไปมันก็คลาย นี่ นี่นะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เป็นเหล็กเป็นแบนนั่นแหละทำคมๆหน่อยปากเนี่ยคมๆ พอเห็นว่าคมๆ เนี่ย แล้วก็งัดรูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเฟืองอยู่ เพื่อนจะมองเห็นป่ะ บอกตรงใต้ท้องมันถ่ายยาก ถ่ายคนเดียวด้วย เพื่อนเห็นไหมเนี่ยรูเนี้ยเห็นไหมมันจะมีเฟืองอยู่นะ มองเห็นอยู่ เนี่ยเอาเหล็กแบนๆเนี่ย ไปงัดหาเหล็กอะไรก็ได้สั้นๆนะไม่ต้องยาวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันติดพวกนี้ นี่นะ งัดแล้วค่อยๆหมุนหมุนหมุน หมุนดูหมุนดูหมุนเรื่อยๆ ถ้าขันฝืดมันตึงเกินอ่ะ มันตึงเกินเวลาคลายเนี่ยคลายยากคลายเนี่ยต้องหาสกุไลหาอะไรยันตัวที่มันล็อกเฟืองไว้อะ แล้วค่อยคลายกลับ มันจะยากหน่อย พยายามขันให้มัน พอดี นี่อีกล็อกก็ได้ ยังไม่พอดีอีกล็อกนึงอีกเฟืองนึง อีกเฟืองนึงก็ได้ให้เปิดๆหน่อย จริงๆต้องติดเครื่องมันจะดีเพื่อนๆ ล็อกนึงละ นี่นะได้ผมหมุนไม่ถนัดหรอกจริงๆมันได้อยู่ นะ ประมาณนี้ ลองไปทำดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ย ง่ายๆทำเอง หลังจากตั้งเบรกแล้วเดี๋ยวเรามาดึงตัวนี้นี่ว่าตัวนี้มันขนาดไหน นี่ครับ แก๊กเดียวเองเนี่ย ถ้าตั้งเบรกหลังแล้วเนี่ย เบรกมือก็จะ ไม่ยานนะครับนี่แค่นี้ก็อยู่แล้วนี่ เห็นไหม แก๊กสองแก๊กประมาณนี้ นี่เห็นไหม เรียบร้อยเพื่อนๆร้อยเสร็จแล้ว ตั้งเบรกลองทำดูนะครับนี่ใช้ตัวนี้นี่ แทนตะกุไลตะกุไลมันจะบางครึ่งนี้มันจะบางไป ยังงัดยากหน่อยงัดนะแล้วค่อยๆหมุนล้อหมุนล้อนะครับผมหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนไป ทีละแก๊ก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 เนี่ยดังที่ผมบอกแหละเบรกก็ตึง ทำไปแล้วอ่ะไอ้ดึงเบรกมือก็ดึงง่ายแค่แก๊กสองแก๊กพอมันจะไม่ยานดึงง่ายๆนะ นั่นแหละลองทำดูครับที่ผมมาแนะนำผมมาบอกก็เป็นห่วงเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆที่ ไม่อยากไปร้านหรือว่า นิดหน่อยก็ทำเองได้ไม่ต้องวิ่งไปร้าน ตั้งเบรกให้หน่อยครับอะไรพวกนี้เราก็ตั้งเองได้นะ ก็เพียงจะมีแม่แรงผมใช้แม่แรงตัวนี้ แม่แรงไม่ได้ใช้แบบหมุนนะเจ้านี้จะเบาแรงหน่อยใช้แบบนี้ แม่แรงนะครับผม แล้วเพื่อนๆเบรกเสียงดังหายกันยังครับ นะที่ดูคลิปไปผมก็เป็นห่วงนะ เดี๋ยวดูคลิปไปก็เกิดมันไม่หายเงี้ยก็ไปดูคลิป2นะคลิป2ก็เบรกเนี่ยมันไหมครับ มันเวลาเบรกมันเนี่ยดังเอียดอะไรเงี้ย เราก็ไปทำให้มันสักๆหน่อย หรือไม่ ทำให้สักๆนะในคลิปที่2อ่ะ คลิปต่อจากคลิปที่ล้างผ้าเบรกนะ นั่นแหละผมทำไว้ให้แล้ว อย่าลืมเข้าไปดู ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับแจ้ร้อยเมตร มา ก็ ขอบคุณนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงผมเดี๋ยวมีคลิปผมอาจจะทำแบบทำรถมั่งไปตลาดมั่งผมก็ทำหลากหลายนะครับมีเจออะไรผมก็ทำคลิป ทำไปนะครับ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ ทำไปเผื่อเพื่อนอยากจะดูก็ดูครับผมนะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับแจ้ร้อยเมตรนะครับผมสวัสดีครับ